แล้วแม่ก็เลยอธิบายว่า ไม่รู้จะอุปมาอุปไมยยังไง คนที่ภาวนามาเนี่ยปฏิบัติมาจนกระทั่ง ผ่านรูปได้เนี่ยที่เราพิจารณารูปที่เราดับรูปเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ตั้งสติเราจะดับรูปไม่ได้เลยค่ะ เพราะเราตั้งสติถ้าไม่ตั้งสติ มันเป็นของธรรมชาติที่ มันต้องตีวงไม่ให้สิ่งอื่นเข้ามานะจ๊ะ สตินี้จะตีวงกั้นไม่ให้สิ่งอื่นเล็ดลอดเข้ามานะ จ๊ะแล้วปัญญาจะได้เดินคลี่คลายอธิบายสิ่งนั้นๆให้ ได้สะดวกไม่มีมารตัวอื่นมาลุมนะ ไม่มีมารตัวอื่นมาลุมจ้ะเพราะนั้นสองตัวนี้เลยเป็นความสามารถธรรมชาติที่มีในมนุษย์ จ้ะแล้วว่า ทำไมมันตั้งตลอดเวลาในคำถามคำนี้แหละ ก็เลยจะอธิบายแบบเมื่อกี้จ้ะมันเป็นด้วยธรรมชาติที่สาเหตุเกิดนะว่าสติเนี่ย มันตั้งตลอดเวลาได้ยังไง ถ้าไม่มีสติ มันก็เป็นคนที่เสียสติไง คนที่ขาด เรียก คนเสียสติคนโรคจิตไงลูก คนโรคจิตไงจ้ะทีนี้มนุษย์เราไม่ได้เป็นโรคจิต จ้ะเราเป็นธรรมชาติ ที่มันไม่ได้สูญเสียค่ะเพราะเส้นสมองเราเนี่ย แล้วก็เซลล์ในสมองเราแล้วก็เส้นประสาทเราอะไรร่างกายเราไม่มีส่วนป่วยนะไม่มีส่วนเสียนะ แล้วทีนี้ จิตน่ะสังขารจิตเนี่ยขันธ์ห้าเนี่ยมันใช้ประโยชน์ ของขันธ์ของธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ทีนี้ถ้ามันไม่ได้อยู่ในร่างกายมนุษย์เนี่ยมันก็ทำงานไม่ได้เพราะว่ามันจะทำไม่พอใจก็แก้ไม่ได้พอใจก็แก้ไม่ได้ โกรธก็แก้ไม่ได้โลภก็โกรธไม่ได้ ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนก็แก้ไม่ได้อยากจะฆ่ากามตัดกามก็ฆ่าไม่ได้ถ้าขันธ์ห้าตรงนี้ไม่อยู่ในก้อนธาตุที่เป็นดินน้ำลมไฟ มันก็อาศัยก้อนธาตุเพราะนั้นมันแม่ถึงบอกว่ามันอาศัยส่วน เซลล์สมอง สัญญาความจำก็อาศัยเซลล์สมองส่วนต่างๆอาศัย คลื่นอาศัยกระแสอาศัย เนื้อ ชีวิตอะชีวิตของก้อนธาตุเรามีชีวิตแล้วทีนี้ ก็แม่ก็เคยอธิบายเนาะมันเหมือนหุ่นยนต์อะ ถ้าไฟไม่มีหุ่นยนต์ก็ ไร้บอยไม่มีประโยชน์เพราะนั้นขันธ์ห้ามันเหมือนกระแสไฟที่อยู่ในนั้น แล้ว ร่างกายทำไมมันถึง ทำตามใจต้องการ ก็นี่ไงก็ที่บอกว่าเนี่ยว่าร่างกายทำไมทำตามใจต้องการก็เพราะว่า ธรรมชาติมันป้อน จิตเราเนี่ยใจเราเนี่ย จิตกับใจเนี่ยมันป้อนให้พอใจมันป้อนให้ไม่พอใจมันป้อนไว้แล้วเพราะมันอยู่ใน มันอยู่ในขันธ์ห้าตัวจิตจ้ะ ตัวจิตตัวใจใช่ใช่ตัวจิตตัวใจเพราะฉะนั้นพวกนักปฏิบัติเลยต้องตั้งสติทุกครั้งที่จะสวนกระแสที่จะทำลายธรรมชาติเพราะนั้นใจจิตมันยึดตัวยึดตนมันก็เลย พ่อแม่อาจารย์ก็เลยออกค้นเจอว่า คลี่คลายให้มันเห็นตัวกับตนมันเป็นก้อนธาตุนะพวกเราก็ถึงได้ผ่านฐานรูปได้พวกเราถึงดับรูปได้พวกเราถึงไม่นี่แหละกายวิเวกวะนี่ ถ้าเราดับได้นี่แหละกายวิเวก จ้ะวิเวกหมายถึงว่าเราไม่มีกับกายแต่ว่าไม่ได้ยินดีในกาย จ้ะทีนี้จิตวิเวกวะนี่ถ้าจิตวิเวกก็เหมือนกัน ทีนี้จิตวางได้หมดเลยไม่มีอะไรเลยไม่ได้ยินดียินร้ายในโลกใบนี้ โกรธก็เข้าไม่ถึงโลภก็เข้าไม่ถึงทิฏฐิมานะอัตตาก็เข้าไม่ถึง มันตั้งสติรู้โทษของโกรธโลภหลงทิฏฐิมานะตัวตนอันนี้แม่มาพูดถึงนักปฏิบัตินะ แม่พูดถึงนักปฏิบัติ นักปฏิบัติเป็นแบบนี้เพราะอะไรพอเราวางฐานรูปได้เราก็มาทำวางฐานนามนี่เราถึงมารู้จักนามก็หมายถึงขันธ์ห้าทั้งที่ขันธ์ห้ามันอยู่ในนี้มันไม่ได้ออกจากร่างไปไหนเลยแต่ว่าสติปัญญาเคลียร์ความต้องการของมันไม่ให้มันต้องการเกินก่อเหตุเอาพอใช้เอาพออาศัยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าถึงพามนุษย์มีชีวิตมีพาพ่อแม่พาพระสงฆ์องค์เจ้าพาสาวกอยู่แค่พอยังชีพไงการมีชีวิตอยู่ท่านถึงให้แค่เลี้ยงชีพไม่ได้มีอะไรเลยไม่ให้มีอะไรเหมือนโลกเขามีกันโลกเขามีกันไว้อลังการนับไม่ถูกเลยว่ามันสมบัติมันมีกี่อย่าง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 แต่ว่าพระพุทธเจ้าให้พระสงฆ์มีอะไรผ้าสามผืนกะย่ามบาตรหมดแล้วและที่อยู่อาศัยก็เอาพอกระต๊อบสังเกตไหมแล้วห้ามตุนห้ามมีสมบัติห้ามมีสิ่งที่เป็นภาระใจภาระจิต เอาแค่อาศัย นี่แหละคืออะไรก็คือเราจะต้อง ถอดจิตถอดใจแก้จิตแก้ใจที่มันทำให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดที่เราเป็นธรรมชาติแต่ถอนแต่ล้างจิตล้างใจออกธรรมชาติต้องวางพวกนี้ด้วยวางท่านพาวางตั้งแต่ของใช้อะของกินของอาศัยท่านให้วางอ่ะนะวางไม่หลับไม่วางก็ไม่งั้นจะบอกเราพระสงฆ์มีอะไรบาทเดียวจริงๆพระไม่งั้นจะไม่งั้นจะบอกมึงสร้างนะมึงสร้างมึงสร้างนี้นะไม่เคยบอก มึงสะสมนู่นนะสะสมนี้ไม่เคยบอกเดี๋ยวก็บาทไปเดียวถ้าทุดงก็กดหลังจ้าแล้วของใช้ก็โหไฟฉายเทียนไขจำเป็นที่สุดเท่านั้นเองค่ะนอกนั้นมึงอย่าไปก่อไปสร้างมึงอย่าไปตั้ง สร้างนู่นสร้างนี่ก่อนู่นแก้วนี่นะไม่ค่ะไม่ต้องค่ะให้ท่านให้เพราะอะไรไม่งั้นเราก็เข้าไม่ถึงอวิชชา อวิชชาหมายถึงเข้าไม่ถึงความไม่รู้นั่นแหละไอ้ความไม่รู้ก็คือกิเลสนั่นแหละเราจะเข้าไม่ถึงจ้ะเพราะนั้นเวลานี้ท่านรู้ดีว่ามนุษย์มีสติกับปัญญา ที่จะจัดการกับธรรมชาติได้ที่จะจัดการกับจิตกับใจได้เพราะนั้นจัดการแต่ละอย่างตั้งสติตลอดจัดการแต่ละหมวดละหมวดมันต้องตั้งสติถ้าไม่ตั้งสติไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าปัญญาจะทำตามทางไม่ได้ เนี่ยสมมติว่าแม่ต้องตั้งสติตลอดเวลาไหมก็มันตั้งของมันเองมันแล้วมันเคยตั้งมาแล้วจนผ่านจนมันปล่อยวางได้หลายอย่างมันก็เลยเป็นสติก็เลยเป็นทุนอยู่แล้วสติ เคยได้ยินคำว่ามหาสติมหาปัญญาไหมเศรษฐีสติไหมนี่แหละค่ะเพราะมันตั้งมาบ่อยแล้วไงพอมีปัญหาปั๊บปัญญาต้องการคลี่คลายสติมันก็ตั้งขึ้นปั๊บพร้อมกันเลยมันเป็นคู่กันมันเป็นของคู่กันมันเป็นพนักงานที่รู้หน้าที่ ค่ะถ้าสติไม่ตั้งปัญญาก็แก้ไขเหตุการณ์ไม่ได้ นะเพราะว่า ไม่งั้นใจก็จะส่งก็จะรับฟังไม่ได้มันเป็นขบวนการนะมันอัศจรรย์มากที่พระเจ้ามาค้นเจอว่าที่เราจะพ้นทุกข์ที่เราไม่อยากจะอยู่สมมติที่เราไม่ต้องการโลกสมมติที่เราไม่เอาเรื่องของสมมติที่เราจะช่วยจิตที่มันยังเป็นสมมติใจก็สมมติจิตก็สมมติกายก็สมมติอารมณ์ก็สมมติโลภโกรธหลงทิฏฐิมานะโกรธอัตตนสมมติหมดเลยไม่มีอะไรไม่สมมติทำไมมันสมมติสมมติเพียงว่ามันไม่จีรังยั่งยืนไง ว่าแล้วก็มันไม่ใช่แท้ ก็เห็นกันอยู่ สามารถเปลี่ยนได้ พอสบายดีเคลียร์กันรู้เรื่องมันทำมันหายไปได้ไอ้เรื่องโกรธอ่ะพอว่าเข้าใจแล้วอ่ะไม่อาฆาตพยาบาทถ้ามันไม่เข้าใจล่ะก็สติปัญญาคลี่คลายให้ใจฟังเพราะนั้นถึงโลกมนุษย์ถึงได้มีทั้งดีทั้งชั่วมีทั้งมิตรมีทั้งศัตรูมีทั้งเข้าใจไม่เข้าใจ นี่แหละค่ะเพราะอะไรเพราะอวิชชาแล้วแต่มันจะตอบโต้เพราะนั้นสติปัญญานี่มันอยู่นอกขันธ์ห้าก็แม่ก็ นักปฏิบัติก็รู้กันอยู่มันไม่ได้อยู่กับขันธ์ห้าขันธ์ห้าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยสี่แต่ใจเนี่ยเป็นหนึ่งก็เป็นห้าถ้าขันธ์ห้าก็ทำหน้าที่อย่างที่แม่บอกค่ะว่า มนุษย์มันอยู่ในก้อนธาตุมันก็เลยใช้ร่างกายในเต็มที่โดยเฉพาะเข้าร่างปุ๊บมันจะใช้อะไรก่อนเนี่ยแล้วแต่เพราะว่า ถ้าโตแม่ก็เลยว่ามันใช้ ตามกามเห็นไหม มนุษย์ถึงเกิดมาถึงรู้จักใช้กามใช้กามโดยที่ไม่มีตำราโดยที่พ่อแม่ไม่ได้สอนอย่างเงี้ยแม่ก็ยืนยันนะพ่อแม่ไม่ได้สอนว่าใช้กามพอใช้กามยังไงก็ มีทายาทพอมีทายาทยังไงก็ผูกพัน นี่ค่ะธรรมชาติเป็นแบบนั้นนะ ทำไมเรารู้จักใช้กามถ้ามันรู้จักจัดการกับกาม อันนี้อย่างนี้นะแล้วถ้าไม่ ตั้งสติจะใช้กามได้ไหมอย่างนี้ค่ะ จ้ะเพราะว่าทุกอย่างตั้งสติ แต่ทีนี้ไม่เดินปัญญาสิว่าไอ้การใช้กามเนี่ยมันก็ทำให้เราจัง ต้องผูกพันในโลกนี้ต่อไปเพราะนั้นสติกับปัญญาต้องคู่กันตลอดค่ะเพราะนั้นถ้าไม่ตั้งสติก็จะ สร้างปัญหาไม่ได้สร้างเหตุไม่ได้นะแต่เหตุที่ว่านี่นะ เหตุทางโลกนะเหตุสมมุตินะเพราะนั้นแม่ถึงได้บอกว่าสติปัญญาเนี่ยเอามาใช้ทางโลก ถ้าต่อตราบใดที่ไม่พบพระสัจธรรมเอามาใช้ทางโลก แม่ถึงบอกว่าโตขึ้นมาหน่อย เอามาใช้ทางกามทางกามทางตัณหาทางตัณหา จ้ะแล้วใช้อย่างนั้นจนตลอดชีวิตด้วยร่างกายตายกูก็ไม่สนกูไปใหม่กูไปเกิดกูออกจากร่างร่างกายเสียหายเข้าไปเผาเรื่องเขากูไปเกิดใหม่กูเข้าร่างใหม่กูก็มาใช้อย่างเก่างั้นมนุษย์ถึงเป็นอย่างเก่าไงมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนเลยโลภโกรธหลง กามตัณหา นะ ทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนตัวกูตัวมึงมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนเลยเข้าร่างเมื่อไหร่เป็นแบบนี้เมื่อนั้นเข้าร่างเมื่อไหร่เป็นแบบนี้เป็นแบบนั้นเมื่อนั้นนะเพราะฉะนั้น ถือว่าตัวสติตัวปัญญานี้ที่หนูถามเนี่ย มีตัวนี้เท่านั้นแหละที่จะมาเคลียร์ทุกกรณีเคลียร์ทุกกรณีเลยค่ะ เราเคลียร์ตั้งแต่ ตั้งแต่พระพุทธเจ้าถึงบอกว่าจะมาเคลียร์ทุกอย่างที่เป็นสมมติเนี่ยก็ตรงนี้ว่าศีลเนี่ยเอาแล้วเนี่ยเพราะว่าถ้ามีศีลมันก็ไม่มีความผิดมันก็เดินหน้าเนี่ยสติตั้ง ศีลสมาธิทำสมาธิสมาธิแต่วิปัสสนาเดินปัญญา เนี่ยเดินปัญญาตลอด พอนักปฏิบัติเดินปัญญาตลอดนะเดินปัญญาตลอดตั้งสติตลอดเดินปัญญาตลอดตั้งสติตลอดมันเลยเป็นเศรษฐีสติสติปัญญา เพราะว่าตั้งสติทุกตลอดมา ผ่านแต่ละฐานผ่านแต่ละค่าธรรมชาติได้ถอนธรรมชาติได้ ถอนจิตถอนใจออกธรรมชาติได้มันก็ผ่านมันต้องอาศัยสติปัญญาตลอดเพราะนั้นสติปัญญามาจากไหนก็มันตั้งบ่อยๆมันถูกตั้งบ่อยๆพอมีเหตุการณ์มันก็ตั้งทันทีเลยอย่างเงี้ยนะก็นี่ตอบคำถามคำนั้นนะเนี่ยเลยต้องไปลื้อมาหมดเลยเนี่ยไปลื้อให้ประโยชน์กับ อะไรเอาคำถามนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมโลก จ้ะเพราะว่า มัน ธรรมชาติแต่ทีนี้ มนุษย์ที่ไม่เข้าพระศาสนามนุษย์ที่อยู่กับธรรมชาติเต็มๆเนี่ยจะไม่รู้จักเอาสติปัญญาเนี่ยมาใช้ทางในทางถอดถอนในทางล้าง ไม่ให้มีธรรมชาติ ใช้อยู่สติปัญญาแต่ว่าไม่ใช้ทำไม่มาบำรุงไม่เอาบำรุงไม่เอามาสารเพื่อจะสนขนสิ่งธรรมชาติมาใช้ แต่ว่ากลับเอาสติปัญญาเนี่ยมาทำลายมาสลายธาตุสี่ดินน้ำลมไฟมาสลายขันธ์ห้ามาสลายอารมณ์ที่อยู่ใจเอาสติปัญญามาทำเหมือนกันแต่เอามาสลายเอามาละลายเอามาทำลาย แต่ว่ามนุษย์ไม่ มนุษย์ของโลกโลก เอามาที่เนี่ยโลกปวดลงเนี่ยแล้วก็มา ท่านถึงบอกว่าถอด ท้อพระทัย ว่าจะถอดมนุษย์ออกจาก ตัณหาได้ยังไงและจะถอดมนุษย์ออกจากกามตัวกามได้ยังไง สุดท้ายท้อพระทัยเกือบจะไม่สอนไง ก็รู้นี่จนพระพ่อผมต้องมาอาราธนา นั่นแหละก็ว่า มันซ่อนอยู่ที่เดียวกันนะ ผู้จะถอนกับผู้จะใช้อ่ะ ผู้จะอยู่ก็สติกับปัญญาแต่อยู่แบบธรรมชาติอยู่แบบเวียนว่ายตายเกิดช่วยเหลือจิตตัวเองให้ได้สมหวังแต่ว่าไม่จบสิ้น ร่างกายตายก็มาเข้าร่างใหม่มาใช้ต่อนี่ค่ะท่านถึงได้หนักพระทัย สิ่งเดียวกันและสิ่งเดียวกันมันสติปัญญาเหมือนกันแต่กับเอามาจัดการกับธรรมชาติได้ จัดการธรรมชาติได้ถอดถอนถอดถอนมันโลภไม่ให้โลภมันหลงไม่ให้หลงมันทิฏฐิไม่ให้ทิฏฐิมันหลงมันตัณหาไม่ให้ตัณหามันหลงกามไม่ให้มันเสพกามนะวันนั้นพ่อผู้ต้องการล้างธรรมชาติต้องไม่มีการครองคู่ และส่วนมากคนไม่ครองคู่ก็มีแต่ ตามรอยนั่นแหละพุทธบริษัทสีนั่นแหละจ้ะ ที่จะไม่ครองคู่พุทธสีอีกละ ภิกษุกับอุบาสกอุบาสิกาก็ครองได้อยู่แต่ที่ว่าน่ะเป็นพระโสดาแต่ถ้าครองไม่ได้ก็ภิกษุกับ สามเณรนะตอนนี้ อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น แม่พูดตรงนี้พอจะเข้าใจไหมว่า สิ่งเดียวกันมันให้มันเอามาใช้ประโยชน์ให้ไปอยู่ได้อยู่ในโลกใบนี้ต่อไปจนจบของก้อนธาตุพังจ้ะแต่สิ่งสติปัญญาเหมือนกันมันเอามาใช้ล้างให้เกลี้ยงล้างธรรมชาติให้เกลี้ยงออกจากจิตจากใจได้ เนี่ยแล้วทีนี้จะเอาอันไหนล่ะวันนี้แต่ถ้าเอามาล้างธรรมชาติออกจากจิตจากใจเนี่ยมันหลุดพ้นมันพบสุขที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ในสามแดนโลกธาตุมันหลุดออกจากสามแดนโลกธาตุสู่แดนวิอมตะมหานิพพานแต่ถ้าเอาสติปัญญามาใช้กับธรรมชาติเลี้ยงดูธรรมชาติเอามาค้นคว้าหานู่นหานี่เอามาบำรุงบำเรอมันทำได้หมดได้จากสติปัญญาทั้งนั้น แต่แล้วมันจะไม่ ให้พระองค์ ท้อพระทัยได้ไง สิ่งนี้ช่วยให้อยู่ได้สิ่งนี้ช่วยให้ออกได้ เพราะนั้นสติปัญญาทำลายหมดทำลายธรรมชาติได้หมด ล้างธรรมชาติได้หมดแต่ขณะเดียวกันสติปัญญาพามนุษย์อยู่ในโลกนี้ได้หมด มึงจะอยู่แดนไหนได้หมดได้หมดได้หมดมึงต้องการอะไรได้หมดได้หมด มึงต้องการเงินเท่าไหร่ได้หมดมึงต้องการ สมบัติเท่าไหร่ได้หมดมึงได้เงินทองเท่าไหร่มึงต้องการทิฏฐิมานะแบบตนมึงต้องการเป็นใหญ่เป็นโตมึงต้องการ หน้าตามึงต้องการชื่อเสียงมึงได้หมด เนี่ยมึงได้หมดทั้งนั้น ทั้งของสิ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้น ก็เลยจะบอกว่ายังไงพระพุทธองค์ทรงมาตรัสรู้แจ้งโลก มนุษย์ต้องเลือกละทีนี้ จะเอาธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือจะเอาจัดการกับธรรมชาติที่อยู่ในใจตัวเองจิตตัวเองเนี่ยแล้วก็จบสิ้นกันที เป็นเราเหมือนเดิมเราดีดออกจาก โลกสมมติ จิตเรานี่แหละไปขันธ์ห้าเรานี่แหละไปเรานี่แหละไม่เป็นวิญญาณอย่างนี้ล่ะเป็นเราไม่เปลี่ยนแล้วเหนือเกิดเหนือตายเนี่ยแล้วก็ มหาสติมหาปัญญา ช่วยมันแท้ๆแล้วสติปัญญาฟังให้ดีนะถ้าใช้ทางโลกเรียกสติปัญญาแต่ถ้าใช้ทางธรรมเรียกมหาสติมหาปัญญา อย่างนี้นะ แล้วไปไงเดี๋ยวโอ้ยมันเป็นเรื่องของ ถ้า อัศจรรย์มาก เรื่องของขันธ์ห้าเรื่องของมนุษย์ที่มาเกิดในโลกใบนี้ มันไม่เก่งจริง พวกที่อยู่ในโลกสมมุติเนี่ยจะไม่เยอะแสดงว่ามันเก่งจริงแต่พวกที่อยากออกตามรอยบาทพระศาสดาตามพ่อแม่ครูอาจารย์เนี่ย เรียกว่ามีน้อยเพราะว่า ไม่มีใครกล้าขัดใจไม่มีใครกล้า ซักฟอกจิตใจไม่มีใครกล้าฝืนใจไม่มีใครกล้าเสียสละ ผู้ที่เสียสละมันหายากเพราะว่าการเสียสละเห็นอยู่นี่ไม่มีใครกล้าเสียสละไม่กระทั่งทรัพย์สมบัติของภายนอกไม่กล้าเสียสละแล้วนี่กล้าเสียสละใจไหมขัดใจทุกกรณีไหมมันยิ่งต้องมายากใหญ่สิมันถึงว่าถึงต้องเอาสติกับปัญญาตั้งสอนมันว่าที่มึงไม่เสียสละมึงได้ของปลอมนะที่มึงไม่เสียสละมึงอยู่ในมึงใช้ของสมมตินะถ้ามึงไม่เสียสละมึงจะได้สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปนะถ้ามึงไม่เสียสละมึงจะได้สิ่งอนิจจังทุกขังอนัตตานะ นี่ไงสติปัญญาอบรมไงใจก็อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอนะ วันนี้หนูถามเรื่องสติต้องตั้งอยู่ทุกเมื่อแม่ แล้วคำตอบยาวมืดบาดเลยนะโลกเป็นยังไงวะ สงสัยอะไรอีกไหม เอาไงดีอะสรุปแล้วอ่ะเอามีอะไรไม่เข้าใจอีกอ่ะ
กราบสาธุค่ะ
นั่นแหละ
คุณแม่
แค่ ก็ มัน โอ้ยมันน่ากลัวมาก การที่เป็นตัวเราขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นเราไปตลอดไป ถ้าแล้วเราเนี่ยมันไม่ใช่เราจริงอะสิ พอก้อนธาตุ100 ปีเฉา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 พอก้อนธาตุแตกดับพอเอาไปเผาจิตมันก็ไปหาที่อยู่ใหม่มันก็มาเกิดใหม่ตระกูลใหม่ลูกคนใหม่พ่อแม่ใหม่มันจะอะไรไม่รู้ละญาติใหม่เกิดเผ่าพันธุ์ใหม่ก็ไม่สนบ้านี่นะไม่สนเกิดมาก็ดิ้นรนมันอย่างเก่าเนี่ยแน่ ก็เรื่องของมนุษย์ที่ธรรมชาติมันเก่งอ่ะ มันเก่งมันเก่งมันเก่ง เราก็ถึงบอกว่าพวกมันเยอะ แล้วก็แต่พวกของที่จะออกตามท่านอ่ะมันน้อยพอมันน้อยเรามาถ่ายทอดก็บางคนก็ไม่ค่อยอยากเชื่อเพราะอะไรอ่ะ เอ๊ะเขาไม่ค่อยมีคนเดินน่ะดังนั้นเดินดอมแดมดอมแดมไม่กี่คนนะฝั่งนั้นน่ะฝั่งวิมุตติหลุดพ้นน่ะฝั่งที่เป็นความจริงอ่ะที่ไม่ใช่ธรรมชาติน่ะกูไม่อยากเชื่อโว้ยนะแต่ฝั่งนี้วะตุ่มตุ่มหนาแน่นโอ้มีทุกอย่างเฮฮาปาร์ตี้เฮสนุกสนานเว้ยไม่เหงาเว้ยกูไม่ไปหรอกเว้ยฝั่งนั้นเงียบนาน เห็นไหมมันมีภาพนะ มันมีภาพให้เห็นนะมันก็เลยไม่ไปคนก็เลยไม่ไปดีกว่าเหงาไม่ไปดีกว่าร้องแหงไม่รู้เป็นไงไม่รู้ใครจะยืนยันได้ว่ามันสุขบรมสุขที่แท้จริงไม่มีใครมายืนยันนี่หว่าแต่คนมาบอกก็บอกแต่ว่าไม่มีตัวอย่างนี่หว่าไม่มีเป็นรูปร่างให้เห็นนี่หว่า เห็นไหมคนที่ท่านเสวยสุขที่แท้จริงอ่ะท่านไม่มีรูปร่างให้เห็นท่านไม่มีชิ้นส่วนให้เห็นเพราะท่านเสวยที่ใจท่านนะ ท่านรู้แจ้งแทงตลอดก็ที่ใจท่านนะท่านอ่านเกมโลกวันนี้แตกก็ที่ใจท่านนะ ท่านรู้ทุกอย่างในโลกใบนี้ ท่านก็มันอยู่ที่ใจท่านท่านจะเอาอะไรมาบอกมันไม่มีตัวตนมันไม่มีชิ้นส่วนนะเพราะนั้นคนก็เลยไม่ค่อยออกจากโลกได้ง่ายๆเพราะว่ามันไม่มีชิ้นส่วนมายืนยันมันไม่มีรูปร่างมายืนยันโอ้ยมันออกมันจัดการที่ใจมันกลับที่ใจมันเปลี่ยนหลักที่ใจ มันว่างที่ใจ มันปล่อยวางที่ใจมันสิ้นอุปทานที่ใจ ใจกับจิตนั่นแหละ นั่นแหละเพราะฉะนั้น แก้ที่จิตแก้ที่ใจสุดท้าย ก็ไม่หนีจากที่ว่า ถ้าปล่อยมาได้เป็น step ไม่ยินดีรูปไม่ยินดีในขันธ์ห้าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่ยินดีในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะไม่ยินดีในตัณหาราคะไม่ยินดีในอารมณ์ของใจที่มันสามารถอารมณ์ของใจนี่โอ้โธ่ไม่ต้องกลัวหรอกมันร้ายแรงมากอารมณ์ของใจนี่ดุเดือดมากอารมณ์ของใจนี่ฆ่าเพื่อนมนุษย์ได้ทั้งโลกอย่างได้อารมณ์ของใจ อารมณ์ของใจมันจัดการกับมนุษย์เพื่อนร่วมโลกได้สบายสบาย อารมณ์ของใจนี่แหละค่ะตัวไหนอ่ะตัวโกรธตัวไม่พอใจกูจะทำลายมึงอารมณ์ของใจอย่างเดียวแล้วท่านถอนได้อ่ะถ้าถอนได้มันก็มาถอนจากอะไรอ่ะถอนจากการ สติปัญญา สอนอบรมให้ใจเข้าใจเพราะว่าพอนี่เอามาบอกเขาก็ไม่อยากฟังตอนนี้เขาจะเชื่อได้ไงแม่ย้อนแม่ยอมแล้วว่าแม่ย้อนนะเพราะว่าไม่มีชิ้นส่วนไม่มีรูปร่างให้เห็นเมื่อการ ที่ท่านพาใจหลุดจากสามแดนโลกธาตุที่ท่านพาใจออกจากธรรมชาติที่ท่านล้างจิตล้างใจออกจากธรรมชาติที่ท่านซักฟอกจิตใจธรรมชาติที่ท่านเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจจากเป็นจากจิต รู้ธรรมโลกรู้ธรรมที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงท่านเปลี่ยนจนรู้ธรรมความจริงนะเป็นโลกุตตรธรรมนี้นะแต่ว่าที่เราอ่านตำราที่มันเกิดขึ้นตามความจริงเนี่ยเป็นโลกียธรรมเพราะนั้นอ่านตำรากี่ฉบับกี่ฉบับถ้าไตรปิฎกกี่รอบกี่รอบ ฟังกี่ฟังเท่าไหร่เท่าไหร่อะไร ศึกษาเท่าไหร่เท่าไหร่ ถ้าไม่ตั้งสติและตั้งปัญญา เปลี่ยนสติปัญญา ให้มันมาเป็นปล่อยวางปล่อยวางให้มันมาชำระธรรมชาติให้มันมาชำระ ที่ความพอใจ มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะโลกก็ยังอยู่ในโลกนี้ต่อไปโลกก็ยังเกิดต่อไปโลกก็ยังอยู่ในเสวยสุขและทุกข์ปนกันต่อไปเหมือนเดิมนี่มันเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นท่านบอกว่าอ่านตำราไปเถอะอ่านไปเท่าไหร่ ก็ยังต้อง กิเลส อวิชชามันไม่หนาวอวิชชามันไม่กลัว ธรรมชาติมันไม่สนเพราะเองรู้แต่เองไม่ได้กำจัดข้าข้ายังอยู่เว้ยนะ ถ้าเองจับกัดข้าคือเองไม่โกรธเฮ้ยข้าหนาวเลยเว้ยข้าเองจะกำจัดข้ารู้นี่หว่าถ้าเองไม่โลภเอ้าเองฆ่าเองกำจัดลูกน้องข้ารู้นี่หว่านั่นนะถ้าเองไม่ทิฐิเอ้าเองกำจัดลูกน้องข้าอีกแล้วนะเพราะนั้นมันต้องกำจัดโลภทิฐิมานะอัตตาตัวตนแล้วอยู่มึงไม่บริโภคกามึงไม่ครองคู่เอ้ามึงจำกัดเฮ้ยมึง ทำร้ายมึงจัดการกับคนของกูอีกแล้วนี่นาน่ะนะแล้วมึงไม่ทิฐิแล้วมึงไม่อยากได้อยากดีไม่อยากไม่อยากดีไม่เกียรติยศชื่อเสียงมึงก็ไม่เอาอีกแล้วมึงก็กำจัดคนของกูอีกแล้ว นี่นะมันเสียดินี่มันเสีย เพราะนั้นถึงว่าต้องใช้สติปัญญาสอนจิตสอนใจอบรมจิตอบรมใจชี้แจงเหตุให้ใจให้จิตเข้าใจให้ได้ว่า ทุกอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปทุกอย่างไม่เที่ยงไม่งั้นพระองค์จะบอกเลยว่าสอนจน 5,000 ปีก็ไม่สอนหนีไปจากคำว่าให้เห็นทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกกรณี ตั้งแต่ร่างกายเราตั้งแต่จิตใจเราตั้งแต่อารมณ์ของเราตั้งแต่ สิ่งที่เราอาศัยไม่ว่าจะเป็นของใช้ที่ผลิตขึ้นมาท่านยังให้เห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ถ้าเราทำสูญของนั้นสูญเสียเราทุกข์ไหมล่ะ แล้วสองว่าไม่สูญเสียได้ไงเพราะว่าการในเวลามันไม่เสียวันนั้นมันก็เสียวันหน้าเพราะนั้นทุกอย่างในโลกนี้ท่านให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแม้กระทั่งวัตถุสิ่งของแม้กระทั่งที่อยู่อาศัยแม้กระทั่งของใช้แม้กระทั่งของที่มาอำนวยความสะดวกสบายมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดแล้วตัวมึงจะเหลือไหม นี่ท่านให้เห็นทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาท่านสอนอยู่แค่นี้เพราะฉะนั้นเราจะอยากได้อยากดีเลยว่า มันไม่พากูอยู่ เป็นอมตะอ๋อ มันไม่ได้เป็น ตั้งอยู่แล้วจะไม่ดับไป อย่างนี้นะ ย้ำขนาดนี้แหละว่าฝากไว้ ให้ในลูกหลานที่ศึกษาธรรม ของพระพุทธองค์ ก็เข้าใจอย่างนี้ก็เล่าสู่ฟังฝากไว้ให้ลูกหลานเอาไปดำเนินลูกหลานจะต้องดำเนินด้วยตนของตนด้วยใจจิตใจต้องวางเอาเองแล้วลูกหลานจะเห็นถ้าไม่วางไม่เห็นนะ วางแค่อย่างเดียวฆ่าลูกน้องมันคนเดียวนะไม่ต้องฆ่าเยอะก็ได้ฆ่าลูกน้องมันกลุ่มเดียวกองทัพเดียวนั่นแหละโกรธนั่นแหละลองเอาชนะโกรธให้ได้นะ มันโกรธมันมีโกรธใหญ่ประเภทแต่พอลดลงลดลงมันก็ยังมีโกรธละเอียดละเอียดอยู่นะ มันไม่ธรรมดานะมันไม่ยอมปล่อยง่ายๆนะเพราะว่ามันเป็นอะไรมันเป็นกองทัพยักษ์มันเป็นกองทัพที่ทำให้มนุษย์ต้องมีกรรมมันต้องผูกพันมันทำให้มนุษย์ต้องมี ความอาฆาตมันทำให้มนุษย์ต้องมีความพยาบาทมันทำให้มนุษย์ต้องผูกต้องคาดอาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกันต่อก่อเวรต่อกรรมซึ่งกันผูกพันซึ่งกันแล้วทีนี้เราก็เลยกลายเป็นว่าเรามี โจทย์ เรามีโจทย์เราเป็นจำเลยทันทีนี่โอ้มันฉลาดจะตายเพราะงั้นตัวโกรธมึงทำลายยากเว้ยกูไม่ให้มึงทำลายง่ายๆเว้ยแต่ถ้าใครทำลายได้เว้ยกองทัพมัน ไอ้เนี่ยหนาว เว้ย ย้อนแถมเอวังนะลูกนะ
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่